ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
เดี๋ยวนี้นักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ที่เข้ารายการพี่ต้องเตรียมข้อมูลเผื่อไว้เลย <laughs> ว่าสัปดาห์ที่แล้วพูดถึงเรื่องอะไรสัปดาห์นี้พูดถึงเรื่องอะไรนะฮะอ่ะสัปดาห์ที่แล้วคุณเพชรพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะจำได้ไหมเอ่ย
<laughs> สัปดาห์ที่แล้วน่าจะลิงก์กับพวกเทรนด์การเมืองเนอะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
เอ่อปลดล็อกการเมืองแล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากฝั่งของตัวการเมืองนะครับ
ค่ะค่ะก็ตัว
ถ้าถ้าจำไม่ผิด
อ่ะ
อืม
มีตัวอะไรบ้างอ่ะลองลอง
น่าจะ ตัวที่จะฝากไว้สัปดาห์ที่แล้วจำได้ว่าน่าจะวางไว้ที่หน้าหุ้นที่มันลิงก์กับฝั่งของตัวแรงงานนะครับค่าแรงขึ้น
โอ้ ใช่ใช่
อ่าค่าแรงขึ้นอ่าเป็นหกร้อยในปีเจ็ดศูนย์แล้วก็สัญญาณของตัวอ่าคนจบปริญญาตรีเนี่ยสองหมื่นห้าเนอะแต่เนี่ยด้วย keyword เนี่ยอ่าเลือกฉีกหน้าหุ้นตัวหนึ่งที่ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดคุยกันนักนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดูจาก cover ในตลาดเนี่ยไม่มีใคร cover เลยนอกจากเรานะครับก็คือตัวพี
ค่ะ คือหุ้น
อาร์ ที อาร์ นะครับ
พี อาร์ ที อาร์ เป็นยังไงบ้างอ่าตอนนี้ขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันอยู่ที่ระดับหกบาทเนาะโอ้บวกมาบาทหนึ่งเลยอ่ะเป็นยังไงต่อ
ใช่ โมเมนตัมก็ ใช่ ใช่ครับก็โมเมนตัมค่อนข้างสวยครับสัญญาณของตัว พี อาร์ ที อาร์ ก็เบรกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เอ่อจากเดิมที่โซนประมาณหกต้นๆตอนนี้มาเจ็ดปลายๆแล้วจะมาแปดบาทแล้วนะครับสัญญาณก็ปรับตัวขึ้นค่อนข้างร้อนแรงนะครับประมาณสักเกือบเท่าไหร่สิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ทิศทางโมเมนตัมก็ผมว่ายังคงไปต่อครึ่งหลังโดยมากแล้วของตัวบริษัทเนี่ยครึ่งหลัง seasonal มันดีกว่าครึ่งแรกอยู่แล้วเพราะว่าช่วงปลายปี quarter สี่มันมีจังหวะของการที่ได้รับรู้ในฝั่งของตัวเอ่อโบนัสนะครับซึ่งตัวตัว พี อาร์ อาร์ จริงๆคือธุรกิจของเขาคือ เอช อาร์ ครบวงจรแต่พอชั่นหลักเนี่ยสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือธุรกิจทางด้านของตัว outsource ซึ่งแน่นอนภาพรวมของตัว outsource เนี่ยส่วนใหญ่อ่าขาของการที่เขาเขา mark ต้นทุนในขาของตัวเงินเดือนพนักงานต่างๆเนี่ยแล้วบวกเข้าไปเนี่ยสักประมาณอ่าแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือ margin ของเขาที่จะได้รับในเชิงของตัว gross profit ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฐานของตัวการปรับฐานเงินเดือนขึ้นหรือว่าการสตาร์ทของตัวเด็กจบใหม่มากขึ้นหรือว่ามีโบนัสเข้ามาในช่วง quarter สี่พวกนี้จะทำให้สัญญาณของตัวกำไรของเขาเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นล่าสุดเนี่ยปิด quarter สอง outsource ของเขาเนี่ยมีพนักงานประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับ
เฮ้ย <laughs> ใหญ่นะบริษัทใหญ่
อืม ใช่ใช่ตอนนี้ต้องบอกว่า outsource เขาเป็นเบอร์หนึ่งของไทยครับ
ค่ะ ว้าว
ใช่ market share เขาเบอร์หนึ่งของไทยชนะตัวบริษัทข้ามชาติยกตัวอย่างเช่นที่ทุกคนรู้ดีเนี่ย
อืม จ็อบ
Manpower กับ Adecco
เออแรง
พวกนี้คือบริษัทใหญ่ข้ามชาติมาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย้
โอ
โควิดเขาแซงขึ้นมาแล้วจากเดิมเขาเป็นเบอร์สามเขาเขาถอยขึ้นมาเออเขากระโดดขึ้นมาเป็นเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งล่าสุดเนี่ยเบอร์หนึ่งแล้วนะครับในฝั่งของตัว
เจ๋งเจ๋ง ว้าว ราคาเป้าหมายฮะ
พนักงานทั้งหมดก็ราคาเป้าหมายของเราไว้ที่เก้าบาทห้าสิบนะครับอ่าภาพรวมของการเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ก็ยังก็ยังถือต่อได้นะครับถ้าใครตามตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้นทุนโซนประมาณหกบาทต้นๆเนี่ยตรงนี้ก็ได้กำไรสักประมาณเกือบเกือบสองบาทนะครับบาทกว่าๆเนี่ยถือว่าโอเคผมว่าไปได้ต่อนะครับคงคงเป็นหน้าหุ้นที่
โอ้ใกล้แล้วนะ อืม อืม
เอ่อถ้าถ้าเทรนด์ของตัวบ้านเราเนี่ยสัญญาณของเศรษฐกิจกลับมาเนี่ยผมว่าการจ้างงานอะไรต่างๆก็กลับมามากขึ้นนะครับก็เป็นบวก
ค่ะ
อืม
โอเค อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณเพชรแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็จอจอเอ่อ ผ่านเส้นอะไรนะ เส้นสองร้อยวันนั่นเองนะคะนักลงทุนเป็นหุ้นตัวใหม่ที่เข้าสู่วงการ ได้ค่ะอ่ะสัปดาห์นี้จะแนะนำอะไรแบบไหนต่อคะ
เอ่อภาพรวมเนี่ยผมว่าเทรนด์ตลาดเนี่ยมุมมองเชิงบวกอยู่แล้วแหละเหมือนเดิมนะครับภาพตลาดเนี่ยเริ่มปลดล็อกมากขึ้นทั้งในประเทศที่ปลดล็อกการเมืองแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย โมเมนตัมของเรื่องดอกเบี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เราจะเห็นสัญญาณของการปลดล็อกมากขึ้นเนาะเอ่อภาพรวมแบบนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งในการที่จะทำให้สัญญาณของตัว เซ็ต Index เนี่ยมันไปได้ต่อซึ่งหน้าหุ้นผมว่าไม่ต้องยากเลยเอาหน้าหุ้นที่ ครึ่งหลังเนี่ยยังเป็นโมเมนตัมที่ไปต่อนะครับหรือว่าผ่านจุดแย่ๆมาแล้วครึ่งแรกครึ่งหลังฟื้นตัวกลับขึ้นมาดีๆนะครับหน้าหุ้นแบบเนี้ยจะเป็นภาพภาพของการ break out ขึ้นได้ก็ เอ่ออย่างตัวแรกนะครับตัวแรกที่วางไว้เนี่ยวันนี้เรา initiate ตัวของ Master มานะครับ
<laughs> มาสเตอร์ค่ะ
Master เนี่ยเป็นธุรกิจทางด้านของตัว เสริมเสริมสวยความงามเนาะ เอ่อเป็นศัลยกรรมนะครับซึ่งช่วงของ quarter สองเนี่ยเป็นของตัวราคาหุ้นเนี่ยอาจจะมีจังหวะในการถอยลงมานะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยในเรื่องของการขยาย capacity ของเขาเนี่ยใส่เข้าไปเยอะนะครับก็ทำให้ quarter สองเนี่ยกำไรอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย capacity ของเขาเนี่ยเพิ่มเติมแล้วเดิมเนี่ยเอ่อถ้าเกิดดูในฝั่งของตัว เอ่อเตียงเตียงผ่าตัดเนี่ย เดิมที่อยู่ห้องผ่าตัดเนี่ยมีสักประมาณเจ็ดห้องนะครับอ่าได้เพิ่มไปอีกสิบห้องแสดงว่า capacity เนี่ยเพิ่มขึ้นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพรวมแบบนี้เนี่ยจะเป็นแรงหนุนเนี่ยในช่วง quarter สาม quarter สี่เชื่อว่ากำไรของเขาเนี่ยจะกลับมาฟื้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ในเชิงของตัวกำไร new high นะครับในช่วงของ quarter สามเนี่ยจุดนี้ผมว่าเป็นจุดของการสะสมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยภาพรวมของคนที่ไม่ชอบเรื่องของ dilution effect เนี่ยเขามี dividend เนี่ยสิบต่อหนึ่งก็ใส่เข้าไปในโมเมนตัมของตัวราคาหมดแล้วนะครับก็คีย์หลังจากเนี้ยปลดล็อกและรอเทรนด์ของตัวกำไรกลับมาฟื้นตัวฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ภาพ
ค่ะ
long term แน่นอนผมว่า ธุรกิจทางด้านเสริมสวยความงามเป็น mega trend อยู่แล้วใครๆก็อยากสวยอยากหล่อนะครับดังนั้นเนี่ยภาพรวมแบบนี้เนี่ยผมว่ากำไรของเขาในช่วงถัดไปมันจะยังเติบโตได้ค่อนข้างสวยนะครับก็โซนนี้เป็นจุดที่ timing ที่ดีที่สุดในการเข้าสะสมแล้วแหละนะครับแล้วก็ถือลงทุนนิดหนึ่งนะครับในเชิงของตัวเป้าหมายเราวางไว้ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับในจุดนี้ก็ยังมี room อีกพอสมควรเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Master นะครับ เอ่อเป็นตัวแรกเนาะอีกตัวหนึ่ง
ค่ะค่ะ
อาปิโก้ครับสัญญาณของตัวเมื่อวานเนี่ยการประชุมของตัว อาปิโก้อยู่ในโทนที่ดีนะครับอ่าภาพรวมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็คล้ายๆ Master quarter สองเนี่ยอาจจะแผ่วๆบ้างนะครับแต่สัญญาณครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวการรับรู้ในเรื่องของตัวบริษัทอ่าร่วมทุนเนี่ยสองบริษัทเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยจะเป็นจุดในการปลดล็อกในเรื่องของกำไรครึ่งหลังเนี่ยกำไรครึ่งหลังจะเหมือนกับ Master คือครึ่งหลังดีกว่าครึ่งแรกแล้วก็ภาพรวมของตัว valuation ณปัจจุบันของ อาปิโก้เนี่ย เอ เอช นะครับก็ปัจจุบันเทรดอยู่โซนสักประมาณ พี อี หก เท่ากว่าๆนั่นเองไม่ได้แพงนะครับขณะที่กำไรยังเดินหน้าทำ new high แล้วก็ภาพ long term เนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณของตัว Aapico เนี่ยยังได้แรงหนุนจากฝั่งตัว อี วี นะครับบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าที่คุยกับผู้บริหารผู้บริหารบอกว่าบ้านเราถือว่ามี policy ทางด้าน อี วี เนี่ยดีที่สุดในโซนของอาเซียน อันนี้ต้องอ่าต้องบอกว่าภาพรวมแบบนี้จะหนุนให้อ่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะเห็นว่าการย้ายฐานการผลิตในเรื่องของตัว auto ต่างๆเนี่ยเข้าไทยมากขึ้นเพราะปัจจัยเรื่องของตัว policy ของ อี วี นะครับก็เป็นภาพของการบวกในเชิงของระยะกลางยาวของตัว Aapico นะครับโซนนี้ก็น่าน่าสนใจนะครับ
ค่ะ เป้าหมายเท่าไหร่คะอาปิโก
โซน อ่า ตัวเป้าหมาย สี่สิบห้า บาทครับสำหรับตัว Aapico
โอ้โหอันนี้ปรับขึ้นมาจากเดิมที่คุณเพชรเคยแนะนำช่วงหนึ่งไหมที่จำได้ตอนตอน
นะครับ ใช่ ใช่
ตลาดช่วงหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดดูในเชิงของตัวกำไรของ
อืม
Aapico Hitech เนี่ยคือ ตีขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อนข้างแรงทีเดียวครับ ค่อนข้างขยายตัวได้ค่อนค่อนข้างดีแล้วก็เซอร์ไพรส์ในช่วงก่อนหน้านั้นด้วยนะครับก็เป็น key ที่อ่าตลาดและรวมถึงเราเนี่ยค่อยๆปรับประมาณการขึ้นนะครับอืม แถมตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไว้นะครับ
ได้ค่ะ
หน้าหุ้นที่แย่ที่สุดในชีวิตและในช่วง
ค่ะ
quarter สองที่ผ่านมานะครับ น่าจะค่อยๆ turn กลับมาในช่วงครึ่งหลัง วางไว้ที่กลุ่มของตัว Home Improvement นะครับ ก็วางไว้ที่ตัวดูโฮมครับ สัญญาณ quarter หนึ่ง
อ่ะ
quarter สองดูโฮมอ่ะ อ่ากำไรค่อนข้างแผ่วพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงครึ่งหลังเนี่ย
อ่ะ
เชื่อว่าสัญญาณของตัว อ่าการบริโภคจะค่อยๆกลับมามากขึ้น แล้วก็อีกอีกขาหนึ่งคือเรื่องของตัวเทรนด์เหวี่ยงเบี่ยงของ margin จากฝั่งของตัวราคาเหล็กต่างๆเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นในเนี่ยด้วย key นี้เนี่ยได้เป็นแรงส่งในฝั่งของตัวดูโฮมเนี่ยในภาพครึ่งหลังเนี่ยกลับมา outperform ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับภาพรวมแบบนี้ก็น่าสนใจมากสำหรับตัวดูโฮมครับ
ดูโฮมนี่คุณเพชรแนะนำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ใช่วันนี้
ยังแนะนำต่อฮะ
ใช่ครับแน่นอนครับภาพรวมของดูโฮมเนี่ยเอ่อครึ่งหลังเด่นกว่าครึ่งครึ่งครึ่งแรกอยู่แล้วแต่เนี่ยด้วย keyword quarter สองที่
อ่ะ
ผมว่า quarter สองคือ bottom ของปีนี้เลยเนี่ยด้วยจุดนี้เนี่ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับภาพรวมก็ได้เป็น
อ่า อ่ะ
key หนึ่งในการเอ่อสะสมได้นะครับวันนี้ก็
ค่ะ ไปเท่าไหร่
กระตุกขึ้นมาสักประมาณสามเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
สิบเอ็ดจุดห้าจากสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
นะครับ
ราคาเป้าหมายของดูโฮมประมาณเท่าไหร่นะคะ
สิบสองบาทห้าสิบครับ
อืม สิบสอง ดูโฮม ระหว่างดูโฮมกับอินเด็กอันไหนดีกว่ากันฮะ คนละเกรดกันคนละชั้นคนละลูกค้า
ผมว่า ดูจาก คือคือที่เราดูในเชิงของภาพรวมเนี่ยผมว่า ดูโฮคือผลิตภัณฑ์ด้วยดูโฮมในข่าวของตัวนะปัจจุบันเนี่ย อ่าส่วนใหญ่มันไปลิงก์กับฝั่งของตัว อ่าต่างจังหวัดฝั่งของตัวพวกอุปกรณ์เขาเรียกอะไรอ่ะอุปกรณ์
ก่อสร้าง
อ่าอืมอย่างนั้นน่ะเยอะกว่ามันเป็นคนละเออใช่ครับเกี่ยวกับซ่อมเนอะมันมันค่อนข้างต่างกับฝั่งตัว
ซ่อม ก่อสร้างซ่อม ค่ะ
index นิดนึง
อินเด็กตกแต่งอ่าค่ะได้ได้ได้
ใช่ดังนั้นในภาพรวมผมว่าอ่าถ้าเราเชื่อว่าธีมของการบริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่าเงินในกระเป๋าของตัวรากหญ้ากลับมาดูดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยผมว่าธีมเนี้ยดูโฮมตรงกว่า
ฮะ โอเค มือหนึ่งอาจจะไปซื้อของที่ดูโฮม
ครับ
<laughs> แต่ดูโฮมสาขาเขาน้อยนั่นเองในแต่ละจังหวัดเนาะ ไอโซน area ถ้า
ใช่เขาเขาเติบโตมาจากโซนโซนอีสานครับเขาเติบโตมาจากโซนอีสานแล้วก็ค่อยๆขยายตัวในเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
room ของการขยายผมว่ามันมันจะมี room ในการขยายได้ถ้าเศรษฐกิจเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ยเดี๋ยวโมเมนตัมของการกลับมาขยายของตัวสาขาจะมากขึ้นอืมในเนี้ยด้วยด้วยภาพรวมก็ยังไม่อิ่มตัวครับก็ยังมีโมเมนตัมของการที่จะ
ค่ะค่ะ
growth ต่อทั้งขาของตัว same store sales growth ที่แย่มานานเนอะแล้วก็ขาของตัวสาขายังไม่ได้เยอะมากก็คีย์นี้ก็ น่าสนใจ ประมาณนี้
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณเพชรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ติดตามไปนะคะกับ performance ที่เกิดขึ้นนะคะในเรื่องราวหุ้นหลายๆตัวนะคะ